จากทีมกาลัญญุตา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน พระคุณบารมีแห่งพระบรรพจารย์ ด้วยความเมตตาของท่านเหล่าเฉียนเหยิน และท่านเฉียนเหยิน จึงทำให้ทีมกาลัญญุตา มีโอกาสรับใช้ท่านทั้งหลายอีกครั้ง ด้วยการอ่านพระโอวาท พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความสะดวกของญาติธรรม และบุคคลทั่วไป ที่จะร่วมศึกษาธรรมะ ในยุคสมัยที่ผู้คนทั่วไป มีข้อจำกัดของเวลา และกิจการงาน อาชีพที่เร่งรีบ ดังนั้น ในครั้งนี้จึงขอนำเสนอพระโอวาท ขอทุกท่าน ร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลอันพึงมีจากการฟังครั้งนี้ด้วยเทอญ
พระโอวาทพระสารีบุตร ประทานที่ประเทศเนปาล ตอน บุพกรรมขององคุลีมาล เมธีทั้งหลาย วันนี้ เป็นโอกาสดี ที่อาตมา ได้มาผูกบุญสัมพันธ์กับท่านทั้งหลาย ในบทธรรมะ ประโยชน์ของการทานเจ การประชุมธรรมะ3 วันนี้ เป็นวาระโอกาสที่สำคัญยิ่ง ในสมัยพุทธกาล วาระโอกาสที่จะจัดประชุมธรรมเช่นนี้ มีเพียง 16 ครั้งเท่านั้น ด้วยข้อจำกัดของการคมนาคม และการสื่อสาร ไม่เหมือนยุคปัจจุบัน ที่อาณาจักรธรรมทั่วโลกสามารถจัดประชุมธรรม ชั้นสำคัญเช่นนี้ ได้ตลอดเวลา เสียดายก็แต่ผู้คนยุคนี้ หลงไหลต่อวัตถุ และกระแสโลกี ยากที่จะหันมาศึกษาธรรมะ เรียนรู้สัจธรรมแห่งชีวิต จึงต้องวนเวียนอยู่กับกระแสการเกิดตาย อย่างไม่จบไม่สิ้นเช่นนี้เอง ในอดีตกาล ก่อนที่อาตมาจะมาพบกับพระพุทธองค์ อาตมาก็ผ่านวงจรเวียนว่ายตายเกิดมามากมาย แม้สมัยพุทธกาล อาตมาก็ยังเดินผิดทาง มากว่าค่อนชีวิต จนกระทั่ง ได้พบกับพระพุทธองค์ และได้รับ คำชี้แนะแนวทางปฏิบัติบำเพ็ญ จนในที่สุด เมื่อผ่านความตั้งใจมุ่งมั่น ปฏิบัติบำเพ็ญอย่างจริงจัง ทุกด่านการทดสอบก็ผ่านไปด้วยดี เมธีทั้งหลาย คิดว่าที่อาตมากล่าวมาเป็นความจริงหรือไม่ เมธีชนทั้งหลาย โดยธรรมชาติของมนุษย์ มีจิตดั้งเดิมที่งดงาม และบริสุทธิ์ มีเมตตาธรรม มีหิริโอตตัปปะ แต่เหตุใด มนุษย์ทั้งหลาย จึงเห็นการตายอย่างทรมานของเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข ของสรรพสัตว์เป็นเรื่องปกติธรรมดาไปละ หากเพียงสวดท่องแผ่เมตตา อุทิศบุญกุศลด้วยเพียงลมปากเฉยๆไปเท่านั้น จะมีประโยชน์อันใดหรือ พวกสัตว์เหล่านั้น ก็ไม่สามารถรับกระแสพลังเมตตาจากพวกท่านได้ เพราะสิ่งที่พร่ำสวดไม่ได้มาจากจิตสำนึก จิตเมตตาต่อเหล่าสรรพสัตว์อย่างแท้จริง เพราะ ยังคงส่งเสริมการเข่นฆ่าสัตว์มาเป็นอาหาร ด้วยความอยากกินอยู่ดี ได้โปรดเถิด เมธีชนผู้เจริญทั้งหลาย โปรดอย่าได้ทานเนื้อสัตว์อีกเลย อย่าได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีกเลย อย่าได้ทำลาย ธรรมชาติอีกเลย หากละเว้นสามประการดังที่อาตมาได้กล่าวมาแล้ว ก็จะส่งผล ไม่ให้ภัยพิบัติใหญ่ ชำระล้างโลกเกิดขึ้น ปัจจุบัน มนุษย์ต้องล้มตายเจ็บปวดเป็นจำนวนมาก เพราะกรรมของมนุษย์ในยุคนี้มีมาก ไร้ซึ่งศีลธรรม ธรรมะ อีกทั้งผู้ปกครองบ้านเมือง ต่างล้วนไร้ซึ่งธรรมาภิบาล ไม่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่สงสารประชาชนที่ยากไร้
หากทุกฝ่าย หันกลับมา ตั้งใจปฏิบัติบำเพ็ญธรรม เพียงถือศีลห้าทานเจตลอดชีวิต ก็ถือได้ว่า บำเพ็ญพรหมจรรย์แล้ว และช่วยให้เพื่อนร่วมโลก รอดพ้นจากภัยพิบัติด้วย อย่าเสพสุขทางปาก โดยเอาเลือดเนื้อชีวิตของผู้อื่น มาปรนเปรอกิเลสของตนเอง อาตมาขอกล่าวว่า จิตเมตตากับจิตของยักษ์มารหรือซาตานนั้น แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และขอประกาศว่า ไม่มีพระพุทธเจ้า พระอริยะ พระโพธิสัตว์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใด จะฆ่าสัตว์ และอยากเสพเนื้อสัตว์ ในเมื่อพระองค์ท่านเหล่านั้น เพียบพร้อมไปด้วยศีลสมาธิและปัญญา หากพวกท่าน ยังไม่เข้าใจสัจธรรมนี้อีก ก็ให้กลับไปศึกษา ลังกาวตารสูตร ในพระธรรมไตรปิฎกที่พระพุทธองค์ได้เทศนาสอนธรรมะสำหรับฆราวาสไว้อย่างดีแล้ว ดังนั้น เมื่อท่านทั้งหลาย จะถวายภัตตาหาร หรือใส่บาตรให้กับสมณสงฆ์ผู้เจริญในศีล 227 ข้อ และผู้เจริญในมรรควิถีแห่งบารมีพระโพธิสัตว์แล้ว ก็ขอให้ท่านถวายอาหารบริสุทธิ์ ที่ปราศจากเลือดเนื้อหรือชีวิตเวไนยสัตว์เถิด นั่นคือมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว
ลำดับจากนี้ไป อาตมาได้ขออนุญาต องคุลิมานเถระ เพื่อมาเล่าถึง บุพกรรมของท่านองคุลิมาล กับ 999 ชีวิต ที่เคยทำร่วมกันมาในอดีต ในอดีตกาล องคุลิมาลเถระ เคยเสวยชาติเป็นเต่าใหญ่ อยู่ในมหาสมุทรแห่งหนึ่ง ซึ่งใหญ่กว่าปลาวาฬ เป็นเต่าใหญ่เท่าตัวเรือน แต่ใจบุญมาก ไม่มีนิสัยดุร้าย มักช่วยเหลือผู้คนจากเรืออับปาง ให้พ้นภัยอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่ง เต่าใหญ่ตัวนี้ ได้พบเรือประมงลำหนึ่ง เกิดอับปางลง ผู้คนในเรือต่างก็ลอยคอ แหวกว่ายพยุงตัวเพื่อไม่ให้จมน้ำ ต่างก็หมดเรี่ยวแรงใกล้จะสิ้นชีพ ด้วยจิตเมตตาที่ยิ่งใหญ่ ของเต่ายักษ์ตัวนี้ ก็ว่ายเข้าไปหา ผู้คนคาดว่า 1,000 คนนี้ ได้พากันเกาะกระดองเต่า จึงปีนขึ้นมาบนหลังเต่าจนครบทุกคน จากนั้น เต่ายักษ์ก็ว่ายน้ำเข้าฝั่ง พาคนเหล่านั้นขึ้นบนบก ให้พ้นภัย แต่ด้วยเคราะห์กรรมของเต่านั้น ที่อาจมีเวรกรรมผูกพันข้ามภพข้ามชาติกันมาก่อน ทำให้ชาวประมงกลุ่มนั้น เห็นผิดเป็นชอบ นอกจากไม่สำนึกบุญคุณแล้ว ยังเกิดความโลภขึ้น ว่าไหนๆก็ไม่ได้ปลาแล้ว ก็ฆ่าเต่าเอาเนื้อไปขายก็ยังดี ด้วยความคิดที่ชั่วช้า ขาดเสียซึ่งความกตัญญูรู้คุณ ที่เต่ายักษ์ได้ช่วยชีวิตของพวกตนไว้ พวกเขาจึงพากันลุมฆ่าเต่ายักษ์ ชำแหละเนื้อ เอาไปขายให้คนในหมู่บ้านนั้น ซึ่งมีอยู่หลายครัวเรือน ทุกครัวเรือนต่างก็พากันซื้อเนื้อเต่ากินกัน ด้วยเห็นเป็นของแปลกหายาก และมีความเชื่อผิดๆที่ว่า เต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืน หากใครได้กินเนื้อเต่าแล้ว จะพากันอายุยืน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสเล่าว่า คนในหมู่บ้านนั้น มีด้วยกันทั้งสิ้น 1,000 คนพอดี เมื่อทุกคนได้เนื้อเต่าไปแล้ว ก็พากันนำไปปรุงอาหาร แบ่งปันกันกินในครอบครัว แต่มีอยู่เพียงคนเดียว เป็นเด็กหญิงเพียงอายุ7 ขวบ ที่ไม่ยอมกินเนื้อเต่านั้น แม้พ่อแม่บังคับให้กินอย่างไร เธอก็คายออกมาจนหมดสิ้น เพราะเธอสงสารเต่าตัวนั้น ด้วยจิตเมตตาของเด็กหญิงผู้นั้น ทำให้เวียนมาเกิดเป็นมารดาขององคุลิมาลเถระ ในครั้งพุทธกาลนั่นเอง อีก 999 คน ที่ร่วมกันกินเนื้อเต่าใหญ่นั้น เวียนมาพบกับองคุลิมาล ล้วนถูกองคุลิมาลฆ่าตาย และตัดนิ้วมาแขวนคอ ตามคำสั่งสอนผิดๆของอาจารย์ ที่สั่งให้องคุลิมาลฆ่าให้ครบ 1,000 คน ก็จะสำเร็จธรรม องคุลิมาลฆ่าถึง 999 คนแล้ว ก็หาคนที่จะฆ่าอีกไม่ได้ จึงคิดจะเดินทางกลับไปบ้าน เพื่อฆ่ามารดาของตนเอง จะได้ครบ 1,000 ตามที่มิจฉาอาจารย์สั่งสอนไว้ แต่เคราะห์ดีที่ได้พบกับพระพุทธองค์ก่อน จึงได้รับการชี้แนะปกโปรด จนองคุลิมาลกลับตัวกลับใจ และมารดาก็รอดชีวิตมาได้ เพราะในอดีตชาติ มารดาไม่ได้ร่วมกรรมหมู่กับผู้คน 999 คน ที่ร่วมกันกินเนื้อเต่านั่นเอง จึงไม่ต้องรับวิบากของกรรมหมู่ เมธีชนทั้งหลาย พวกท่านเห็นความน่ากลัวของการสร้างกรรมร่วม กรรมหมู่หรือยัง โดยเฉพาะการผิดศีลข้อที่หนึ่ง คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การเสพเนื้อเบียดเบียนชีวิตเลือดเนื้อของสรรพสัตว์ เป็นกรรมหนักมาก เพราะไอธาตุแห่งการฆ่า ไอธาตุแห่งความแค้นพยาบาท พุ่งทะยานขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ล้วนแต่เป็นพลังลบ ที่ก่อเกิดเหตุร้าย อัปมงคล กลับมาสู่มวลมนุษยชาติทั้งสิ้น ลองไตร่ตรองดูให้ดี คนที่ยังเสพกินเนื้อสัตว์อยู่ เท่ากับผิดศีลทั้งห้าข้อของพระพุทธองค์ทีเดียว ศีลข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ แม้เราไม่ได้ฆ่าเอง แต่ไปซื้อกินก็เท่ากับไปจ้างวานเขาฆ่า ไม่ใช่หรือ ศีลข้อที่สองห้ามลักทรัพย์ แต่คนที่เสพกินเนื้อสัตว์ยิ่งหนักข้อ เพราะท่านได้ลักขโมยชีวิตเลือดเนื้อของผู้อื่นมากิน ไม่มีสัตว์ตัวใดหรอก ที่ยินดียื่นคอมาให้เราฆ่ากิน ศีลข้อที่สามห้ามผิดในกาม นั่นก็คือ สัตว์ก็มีครอบครัวของพวกเขา เรากลับไปทำลายครอบครัวพวกเขา และข่มขืนจิตใจเอาชีวิตเลือดเนื้อเขามากินใช่ไหม ศีลข้อที่สี่ห้ามพูดปด ผู้ที่เสพกินเนื้อสัตว์โกหกตัวเองว่า ตนไม่มีส่วนรู้เห็นในการฆ่า และพูดอย่างไร้ข้อเท็จจริงว่า สรรพสัตว์เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์โดยแท้ อาตมาขอถามท่านว่า ใช่จริงๆหรือ ท่านเคยถามความเต็มใจของสัตว์มาก่อนหรือไม่ ศีลข้อที่5ห้ามดื่มสุราเสพติดสิ่งมึนเมา แต่คนที่เสพกินเนื้อสัตว์ กลับเสพติดมึนเมาอยู่กับการกินชีวิต เลือดเนื้อของผู้อื่นอย่างเมามัน นี่หรือมนุษย์ ซึ่งแปลว่าสัตว์ประเสริฐ ฉะนั้น อาตมาขอกล่าวว่า ผู้ที่ยังเสพกินเนื้อสัตว์อยู่ ถือว่าผิดศีลทั้ง5ข้อ แล้วคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์อยู่ที่ไหนหรือ มิกลายเป็นว่า ท่านเป็นเพียงยักษ์ ปีศาจที่สิงอยู่ในร่างของมนุษย์หรอกหรือ อาตมาขอกล่าวสรุปสุดท้าย3ประการว่า 1. ปากไม่บริโภคเนื้อสัตว์ ย่อมลดทอนการเกิดโรคร้ายได้มากมาย 2. ปากไม่ยินดีกับเนื้อสัตว์เป็นการปลูกฝังกล่อมเกลาคุณธรรม ฝึกให้มีจิตใจมีความเมตตากรุณา 3. ปากไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ช่วยเพิ่มพูนให้จิตผ่องใส ไม่มักมาก และช่วยให้การบำเพ็ญธรรมเกิดความราบรื่น เอาละ อาตมาพร่ำกล่าวไปก็มากหลาย เหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อริยเจ้า ล้วนพร่ำสอนเตือนสติพวกท่านมามากมาย ท่านจะปฏิบัติตามหรือไม่ย่อมอยู่ที่ท่าน มีความรู้มากมาย หากไม่ปฏิบัติก็ไร้ประโยชน์ เข้าใจกันหรือเปล่า อาตมา จะไม่รบกวนเวลาของพวกท่าน ขอลากลับสู่แดนเดิม